เรื่องย่อมาเฟียลำซิ่งฟีฟ่าเปรมอนันต์พระเอกป้ายแดงประกบคู่นางเอกสาวชิงชิงคริษฐาสานต่อเคมีคู่สุดฟินฝีมือกำกับการแสดงของปลาพีรพลเทียนเจริญณเวทีหมอลำคณะสำเนียงทองกำลังจัดการแสดงบนเวที โดยมีสายฟ้ากำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีสายฟ้าชวนฝนทิพย์น้องสาวขึ้นมาร้องด้วยแต่ในขณะเดียวกันข้างล่างเวทีกลับมีเรื่องไม่คาดคิดขึ้นเมื่อแก๊งมาเฟียใหญ่ชื่อแก๊งมังกรแดงกำลังมีเรื่องกับแก๊งคู่อริแล้วเกิดเหตุชุลมุนทำให้กระสุนพลาดไปโดนสายฟ้าที่ร้องเพลงอยู่บนเวทีสายฟ้าเสียชีวิตทันทีตั้งแต่นั้นมาฝนทิพย์ก็กลัวการร้องเพลงเป็นที่สุดมาวินอาญาสิทธิ์กำลังดวลมีดกับปองเทพอดีตเพื่อนรักที่ร่วมต่อสู้ตีรันฟันแทงเคียงบ่าเคียงไหล่กันมานานแต่ต้องแตกหักเพราะอุดมการณ์ที่แตกต่างมาวินต้องการพัฒนาองค์กรไปสู่แสงสว่างตามเจตนารมณ์ของเหล่ากงขณะที่ปองเทพต้องการแผ่อิทธิพลเมื่อทำธุรกิจผิดกฎหมายทุกชนิดเพื่อความร่ำรวยตามที่ทรงพลเลขาธิการอาวุโสชักใยอยู่เบื้องหลังปองเทพต้องการฆ่ามาวินให้ตายในศึกประลองยุทธครั้งนี้เพราะทรงพลรู้ว่ามาวินจะเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เขากับปองเทพขึ้นเป็นใหญ่แต่สุดท้ายปองเทพเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทำให้มาวินขึ้นรับตำแหน่งประมุขสูงสุดขององค์กรตามมติของบอร์ดบริหารปองเทพที่สูญเสียธุรกิจมืดเพราะมาวินสั่งกวาดล้างก็วางแผนลวงมาวินไปฆ่าทิ้งโดยไม่ให้ดารินน้องสาวหัวอ่อนของมาวินที่เป็นคนรักของเขาได้ล่วงรู้ปองเทพแซงสร้างสถานการณ์ให้มาวินมีปัญหากับคู่อริต่างแก๊งจนเกิดการปะทะต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนมาวินแทบเอาชีวิตไม่รอดต้องหนีตายไปพร้อมกับชานเพื่อนและบอดี้การ์ดคู่ใจปองเทพสวมรอยปลอมตัวเป็นนักฆ่าตามไปฆ่ามาวินชานปกป้องมาวินจนโดนยิงบาดเจ็บมาวินถูกปองเทพตามไล่ฆ่าจนเขาพลัดหลงมาวินที่หนีตายอยู่ในสภาพสะบักสะบอมโชคร้ายถูกรถชนเข้าอย่างจังจนล้มลงหัวฟาดพื้นสลบไปก่อนที่ฝนทิพย์จะเข้าช่วยเหลือฝนทิพย์พามาวินเข้ามารักษาดูแลที่คณะหมอลำมาวินตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการความจำเสื่อมความทรงจำหายไปทั้งหมดจำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อของตัวเองนิสัยก็เปลี่ยนไปจากที่เป็นคนเงียบขรึมเด็ดเดี่ยวเป็นเสือยิ้มยากกลายเป็นหนุ่มอารมณ์ดียิ้มเก่งหวานใสอ่อนโยนและขี้กลัวไม่ชอบมีเรื่องราวกับใครฝนทิพย์รู้สึกคุ้นหน้ามาวินมากเธอคลับคล้ายคลับคลาว่าเห็นเขาในวันที่พี่ชายของเธอถูกฆ่าตายฝนทิพย์ตั้งใจว่าถ้าเขาฟื้นขึ้นมาจะเค้นความจริงว่าใครฆ่าพี่ชายของเธอเธอคาดคั้นมาวินเรื่องที่พี่ชายเธอถูกฆ่าตายว่าเกี่ยวข้องกับเขาหรือไม่แต่ก็ต้องผิดหวังที่มาวินให้คำตอบเรื่องการตายของพี่ชายไม่ได้ที่สำคัญเธอสงสารที่มาวินไร้ที่พึ่งจึงอ้อนวอนครูแสงทองให้เอามาวินมาใช้สอยงานในคณะครูแสงทองยอมรับมาวินและตั้งชื่อให้ว่า นายแคนขณะที่ก้องล่านักร้องประจำคณะแสงทองไม่พอใจที่มาวินเข้ามาวุ่นวายในวงจึงสร้างเรื่องให้มาวินออกไปจากวงแต่ไม่สำเร็จก้องล่าถูกเสี่ยบรรเจิดซื้อตัวด้วยค่าตัวที่มากกว่าที่ครูแสงทองให้เขาเลยตัดสินใจไปอยู่กับเสี่ยบรรเจิดครูแสงทองและคนในวงเสียใจมากที่ก้องล่าทิ้งวงฝนทิพย์ขอให้ครูแสงทองปั้นแคนมาเป็นนักร้องประจำวงแทนก้องล่าเพราะแคนเคยเผลอร้องเพลงออกมาให้คนในวงได้ฟังแล้วเพลงเพราะมากๆจนฝนทิพย์เชื่อว่าแคนจะเป็นคนที่ทำให้วงสำเนียงทองกลับมาได้อีกครั้งแต่คนที่ไม่มั่นใจกลับเป็นแคนเองขณะเดียวกันแคนก็รู้มาว่าฝนทิพย์มีความสามารถในการร้องเพลงเลยขอร้องให้ฝนทิพย์ขึ้นร้องเพลงฝนทิพย์มีความทรงจำที่ไม่ดีครั้งที่เธอขึ้นร้องเพลงกับพี่ชายแล้วพี่ชายถูกฆ่าตายเลยเป็นปมฝังใจเธอมาโดยตลอดแต่แล้วแคนก็ทำให้ปมของเธอนั้นหายไปได้ในที่สุดด้านชาญที่ออกตามหามาวินควบคู่ไปกับปองเทพชาญได้เจอมาวินก่อนและต้องตกใจที่รู้ว่ามาวินมาเป็นนักร้องหมอลำชาญเลยปลอมตัวเข้ามาอยู่ในวงด้วยเพื่อช่วยเหลือมาวินชาญขอให้มาวินไปเจอดารินน้องสาวเพื่อให้ความทรงจำกลับมาระหว่างทางที่จะกลับวงก็เกิดเรื่องชาญกลับมาเจอแก๊งคู่อริทำให้เกิดการปะทะกันความทรงจำของมาวินกลับมาเขาตกใจที่รู้ว่าตัวเองเป็นมาเฟียและแก๊งมังกรแดงก็ต้องการให้มาวินกลับไปรัฐบตอัมแอแหน่งประมุขขององค์กรที่ตอนนี้ถูกปองเทพกับทรงพลควบคุมและกำลังทำให้องค์กรเสื่อมเสียขณะเดียวกันวงหมอลำของครูแสงก็ต้องการนายแคนนักร้องหมอลำที่จะมาช่วยกู้สถานการณ์ของวงให้กลับมามาวินจะตัดสินใจอย่างไรเขาจะเลือกจับปืนหรือถือไมค์รวมถึงความรักที่กำลังก่อตัวจะเป็นอย่างไรเมื่อความจริงทุกอย่างปรากฏติดตามความสนุกทั้งหมดนี้ได้ในละครเรื่องมาเฟียลำซิ่งทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเริ่มตอนแรกวันพุธที่วันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์บักอาบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ Facebook ไอ จี X Twitter TikTok YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม ละครมาเฟียลำซิ่ง บทประพันธ์ของณพุทธสุศรี บทโทรทัศน์ พลพล กำกับการแสดง พีรพลเทียนเจริญ ผลิตโดย บริษัทมีเดียสตูดิโอจำกัด รายชื่อนักแสดง เปรมอนันต์ศรีพานิชรับบทมาวิน คริษฐาสังสโอภาสรับบทฝนทิพย์ สุกฤตสงแก้วรับบทชาญ ภูสนะบัวงามรับบทปองเทพ อัครวัฒน์จุมพลวิวัฒน์รับบทก้องล่า สรัญชัดมิตรชัยรับบทสายพิน วรรณรดาเพชรชำนาญรับบทดาริน วิภพบางยี่ขันรับบททรงพล ยิ่งยงยอดบัวงามรับบทครูแสงทอง ธนพลสัมมาพรตรับบทเสียบรรเจิด แพรเอมเมอรี่รับบทวานี สิริลักษ์เพกิ้งรับบทแน่งน้อย มาริโอโจ๊กรับบทบักข้าวปุ้น เก่งกาจเดอะคอมเมเดี้ยนรับบทบักอึ่ง คนึงพิมพ์ธนพิชากรรับบทแองจี้ ชลูดสุทธิลักษณ์รับบทเจ๋ง ณภัทรชุ่มจิตรีรับบทเจี๊ยบ นักแสดงรับเชิญ เต๋าภูสิงห์รับบทสายฟ้า วันชัยเผ่าวิบูลย์รับบทเหล่ากง แคนดี้เอเวอรี่รับบทเรไร นัชยการปากหวานรับบทอี้เฟย